การของเราเนี่ยวันนี้ก็คิดว่าก็น่าจะเป็นกิจการที่สามารถพูดได้ว่า ในแง่ของสัตว์น้ำโดยเฉพาะกุ้งเนี่ยเราทำครบวงจร นะครับ เรามีตั้งแต่เรื่องของการพัฒนาพันธุ์ นะครับแล้วก็ ฟาร์มรวมถึงแปรรูปนะครับ แปรรูปนะครับก็มีทั้งที่ส่งออกและจำหน่ายภายในประเทศนะครับ ในขณะเดียวกันเราก็มีผลิตเรื่องของอาหารสัตว์น้ำซึ่งเข้ามารองรับนะเรื่องของการเลี้ยง ก็ถือว่า เราทำ ในรูปแบบครบวงจรอาจจะเป็นบริษัทเดียวในประเทศไทยนะครับ แล้วเราก็ สามารถที่จะบอกได้ว่า ในระดับภูมิภาคเองเราก็น่าจะเป็น บริษัทที่ทำเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยใหญ่ที่สุดแล้วเราก็อาจจะมีสาขา นะใน 6 ประเทศที่เป็นสาขาของสัตว์น้ำของเรารวมถึงที่เราไปร่วมลงทุนในต่างประเทศใหม่ๆนี้ก็เป็นที่บราซิลนะครับ ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมก็ ขออนุญาตให้กับทางน้องได้มานำเสนอนะครับว่ากิจการหรือกิจกรรมของฟาร์มบางสะเก้าเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้าง เรามีวัตถุประสงค์อย่างไรแล้ว มันมีข้อดียังไงมันมี ข้อเสียยังไงรวมถึง ก็ขออนุญาตใน part ที่2เนี่ยก็จะมีน้องก็จะมาแนะนำในส่วนของ product หรือผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากกุ้งของเรา นะครับ
บ่อกุ้งใหญ่นี้นะครับโครงบ่อนะครับโครงบ่อที่เราเห็นข้างในนะครับก็จะเป็น โครงสร้างเป็นเหล็กนะครับที่ hot dip ด้วยกัลวาไนซ์นะครับซึ่งตัวนี้ข้อดีก็คือจะทำให้เหล็กเนี่ยมีความทนทานต่อไอน้ำเค็มนะครับเพราะเราเลี้ยงกุ้งน้ำเค็มเนี่ยความเค็มในการเลี้ยงก็ตั้งแต่ 15 ถึง 30 ppt ครับส่วนของน้ำเค็มที่ใช้เลี้ยงถ้าเป็นเหล็กธรรมดาที่ไม่ได้มีการ hot dip กัลวาไนซ์เนี่ยก็จะขึ้นสนิมเร็วมากนะครับใช้ได้ไม่ถึงปีก็สนิมก็จะกินหมดครับของเราใช้เทคโนโลยีในการ hot dip กัลวาไนซ์ทำให้เหล็กของเราเนี่ย มีโครงสร้างที่ทนทาน ส่วนของบ่อเลี้ยงนะครับบ่อเลี้ยงเราจะทำการ lining นะครับหรือว่าปูด้วย HDPE เนี่ย 0.75 มิลลิเมตร 100% นะครับก็คือ บ่อเลี้ยงเนี่ยไม่มีโอกาสสัมผัสกับดินเลยนะครับก็คือปูผ้ายาง LDPE สีดำเนี่ย 100% ทั้งบ่อนะครับด้านบนก็จะเป็นส่วนของหลังคาที่คลุมนะครับกุ้งเราก็จะ ไม่มีสิ่งเจือปนใดที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับกุ้งเราได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพก่อนเติมน้ำนะครับแล้วหลังเติมน้ำไปก็จะมีสภาพที่จะมีเครื่องให้อากาศนะครับส่วนของการให้อากาศนะครับหลักๆก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับก็คือเรื่องของการให้อากาศใต้น้ำนะครับที่ผ่านตัวลมหรือว่า root blower นะครับร่วมกันกับใช้ spiral เหมือน เป็น surface aerator ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องของการลมเลียงด้วย อันนี้ก็จะเป็นถ้ามาที่ใน1บ่อเลี้ยงนะครับว่าใน1บ่อเลี้ยงเนี่ยเราต้องมีการบริหารจัดการและก็เตรียมบ่อยังไงบ้างนะครับก็จะขอแนะนำอุปกรณ์ในบ่อเลี้ยงยกตัวอย่างขนาดบ่อ2ไร่มา1บ่อนะครับ1บ่อนี้นะครับหลังคาผมเล่าไปแล้วนะครับก็จะเป็นส่วนของ LDPE ร่วมกับโครงสร้างเหล็กนะครับ มี dark กับ clear คืออะไรนะครับตัวนี้ก็คือ ส่วน dark นะครับก็คือส่วนทึบนะครับส่วนทึบก็คือถ้าเรามองเข้าไปนะครับก็จะเป็นส่วนที่แสงไม่สามารถทะลุผ่านลงมาที่บ่อเราได้นะครับส่วนที่ clear หรือว่าส่วนที่ใสนะครับที่เห็นตรงนี้ก็คือเป็นส่วน คลุมผ้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าแสงที่จะลอดผ่านลงมาที่บ่อเราได้นะครับ ตัวนี้ช่วยยังไงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการ เพิ่มอุณหภูมิในช่วงของฤดูหนาวนะครับในช่วงฤดูหนาวเนี่ยเราก็จะทำการปิดโรงเรือนของเรานะครับเพื่อที่จะ ทำให้อุณหภูมิในโรงเรือนเนี่ยสูงขึ้นมานะครับจากแสงที่ส่องผ่านเข้ามาทำให้ถึงแม้ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยแต่ว่าน้ำภายในบ่อเลี้ยงของเราเนี่ยก็ยังสูงถึง 28 องศาเซลเซียสได้นะครับซึ่งเป็นอุณหภูมิที่เหมาะในการโตของกุ้งนะครับส่วนในช่วงของหน้าร้อนนะครับในช่วงของหน้าร้อนเนี่ยที่ผมเล่าไปเรามีม่านระบายอากาศนะครับที่จะระบายลมร้อนออกไปก็สามารถรักษาระดับอุณหภูมิน้ำที่ 30 องศาได้ในช่วงหน้าร้อนนะครับแล้วก็ 28 ในช่วงหน้าหนาวซึ่งถือว่าเป็นอุณหภูมิที่กุ้งโตได้ดีปกติ
และสินค้าวันนี้ที่เรา ภูมิใจนำเสนอให้กับทุกท่านได้ชิมเดี๋ยวคิดว่าน่าจะมีหลังจากนี้จะมีเบรกมาให้นะครับก็จะเป็นกุ้งต้มทั้งตัวแช่แข็งนะครับหลายท่านอาจจะ เห็นว่ากุ้งต้มเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติแต่ความจริงแล้วเนี่ยกุ้งต้ม ที่เราผลิตเนี่ยมันผลิตจากกุ้งที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะมีนะครับเนื่องจากว่าเราใช้กุ้งเป็นๆที่ยังมีชีวิตอยู่เสร็จปั๊บล้างน้ำสะอาดนิดนึงยังเป็นอยู่นะฮะแล้วก็ทำการต้มเลย นะครับเพราะฉะนั้นจะสามารถที่จะรักษาความสดแล้วก็รสชาติของเนื้อกุ้งได้อย่างดีที่สุดนะครับแล้วก็ทำการแช่แข็ง นะครับเดี๋ยววันนี้ เราก็จะมีให้ชิมนะครับแล้วก็ ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าเนื้อมันหวานขนาดไหนนะครับพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ด ปัจจุบันเนี่ยเรามีขายอยู่แล้วนะครับหลักๆเราส่งออกไปเยอะมากนะครับ ช่วงนี้เราก็พยายามที่จะพยายามกลับมาขายในประเทศแล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีขายอยู่แล้วในแมคโครนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มขายใน CP Fresh Mart ต่อไป นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมี วิธีการผลิตนะครับวิธีการทำงานของ การผลิตสินค้ากุ้งต้มแช่แข็งให้ดูคร่าวๆนะครับประมาณสัก1 นาทีนะครับ
คุณรู้หรือไม่ สินค้าที่ผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานเขาทำกันยังไง เอาลองสแกนดู ทีนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าที่นี่เขาผลิตกุ้งกันยังไง แล้วมั่นใจไหม จะซื้อไหมล่ะ เพราะต้นทางคือสิ่งสำคัญที่คุณควรรู้
ก็อันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่เดี๋ยวเราจะเริ่มขายใน CP Fresh Mart นะครับ สำหรับวิธีการทานนะครับซึ่งที่ต้องแนะนำเนี่ยนอกจากที่เราจะให้ทานในวันนี้เรายังมีเป็น เขาเรียกว่าเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆให้ทุกท่านได้พกกลับบ้านไปทานด้วยนะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องอธิบายนิดนึงว่า วิธีการทานกุ้งต้มที่ถูกต้องเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับกุ้งเนี่ยปกติจะอาจจะไม่เหมือนกับเนื้อไก่เนื้อหมูนะฮะเนื้อไก่เนี่ยเนื้อหมูเวลาเราไปต้มเนี่ยยิ่งต้มนานก็อาจจะยิ่งเปื่อยเนื้อนุ่มนะครับแต่สำหรับกุ้งเนี่ยไม่เหมือนกันยิ่งถ้าเราต้มนานเท่าไหร่นะครับเนื้อเขาก็จะเหนียวจะแข็งความอร่อยเขาก็จะหายไป นะครับถ้าต้มไม่สุกมันก็อาจจะก่อให้เกิดเชื้อโรคได้นะครับทีนี้ในกระบวนการผลิตเนี่ยเราจะต้มสุกพอดีนะครับจะขึ้นอยู่กับขนาดกุ้งเลยกุ้งตัวใหญ่ต้องต้มเวลาเท่านี้กุ้งตัวเล็กต้องต้มเวลาเท่านี้นะครับสุกพอดีแล้วเพราะฉะนั้นเวลาเอากลับบ้านไปรับประทานเนี่ยแนะนำว่าควรจะแค่ละลายให้เขาหายจากน้ำแข็งนะครับอาจจะแช่ในน้ำหรืออาจจะอุ่นไมโครเวฟเล็กน้อยเพื่อให้เขา ละลายออกมาแล้วก็ทานได้เลยนะครับ ทีนี้จากกุ้งต้มเนี่ยเราคิดว่า มันสดแล้วนะครับเราทำจากกุ้งมีชีวิตแล้วก็เอาไปต้มแต่บางท่านอาจจะยังอยากได้กุ้งที่มีความสดแต่ถามว่าสดขนาดไหนที่ทุกคนอยากจะได้วันนี้ CP เราก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ นะครับที่เรียกว่าสดที่สุดเท่าที่ น่าจะเคยทำกันมาคือเราส่งกุ้งมีชีวิตเลย ถึงให้กับผู้บริโภคโดยตรงนะครับจากเดิมเวลาเราจะกินกุ้งเป็นๆเนี่ยเราต้องไปตักในร้านอาหารอาจจะไปยืนชี้ทีละตัวแล้วก็ตักจาก ที่เป็น ถังเลี้ยงนะครับแล้วก็ถ้าเราจะซื้อกลับบ้านมันจะต้องทำยังไงก็ต้องเอาถังน้ำไปใส่ไหมหรือว่าตักใส่ถุงแล้วก็กุ้งก็ตายกลับมาถึงบ้านแต่ปัจจุบันเราสามารถที่จะส่งตรงถึงผู้บริโภคได้โดยที่คุณมีรถเก๋งก็ใส่รถเก๋งกลับไปได้ แล้วไปเปิดที่บ้านกุ้งก็ยังมีชีวิตอยู่ สามารถขึ้นมอเตอร์ไซค์ใส่ท้ายรถกลับบ้านก็ยังได้กุ้งก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็เราเรียกผลิตภัณฑ์นี้ว่า CP Alive Shrimp นะครับก็เป็นกุ้งมีชีวิตของ CP เดี๋ยวก็จะมีวิดีโอสักประมาณ1 นาทีให้ได้รับชมกันครับ
ด้วยเทคโนโลยีและกระบวนการเลี้ยงกุ้งที่มีมาตรฐานของ CP เราใส่ใจในทุกกระบวนการการผลิตกุ้ง รวมถึงการส่งต่อความสดจากฟาร์มไปถึงมือผู้บริโภค ด้วยกระบวนการและเทคนิคพิเศษของ CP ที่สามารถลดการเคลื่อนไหวของกุ้ง เพื่อให้พร้อมต่อการบรรจุลงกล่อง ผนวกกับการขนส่งที่มีประสิทธิภาพ
ไม่ใช้น้ำเลย
ทำให้เราสามารถส่งมอบกุ้งมีชีวิตแบบไม่ใช้น้ำถึงร้านอาหารได้ตามความต้องการ โดยจะได้กุ้งที่ยังสดและมีชีวิตอยู่ เพื่อนำไปประกอบอาหารให้ผู้บริโภคได้รับประทานกุ้งที่มีความสด มีคุณภาพ ปราศจากสารตกค้างและยาปฏิชีวนะ เพราะเราเชื่อว่าความสดใหม่จะทำให้ผู้บริโภคได้รับความสุขจากเรา
วงวานแล้วก็จะมีการรับออเดอร์อันนี้เราเริ่มที่จะทำก่อนนะครับสามารถที่จะไปสั่งกันได้แต่ถ้าทุกท่านไม่ได้เดินทางไปที่เดอะมอลล์งามวงวานนะครับวันนี้เรามี add ไลน์ add นะครับก็สามารถที่จะ add แล้วก็สั่ง pre-order ได้นะครับ ตอนนี้เราสั่งอยู่ภายในกรุงเทพก่อนนะขอส่งภายในกรุงเทพก่อนเดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะเริ่มขยายไป นะครับ
ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าในปีนี้เนี่ยเราจะใช้ในเรื่องของการทยอยสั่ง เราปล่อยกุ้งไป มากของตรงนี้นะครับ ขวดน้ำก็ยังไม่ เพราะฉะนั้นถ้า เราก็ไม่ว่า มีการฟาร์ม